ไปนะครับผมจะมี อ่ามันเอาหอยขึ้นมากินครับท่านผู้ชม มีหอยฮะหอยที่มันตายแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะวาง ไว้ หลังนี้ไอ้เก่งใส่ไว้ตรงนี้ แล้ว ไม้อยู่ตรงนี้ อ้าวหนูอยู่ตรงนี้ เออตาม สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผมวันนี้อาจจะต่างสถานที่นิดนึงนะครับผม เตียวตัวน้ำขึ้นมาไอ้เก่งอย่ามาซ่อพอใหม่ตามข้างลำเหมืองนี่ครับท่านผู้ชมไปตามนี้นะครับผม ไปตามนี้ฮะแล้วก็จะอ้อมไปทางฝั่งพุ้นนะครับไปตามลำเหมืองนี่เลยนะครับผม กับดักของเราก็เช่นเคยครับท่านผู้ชมจำนวนเก้าอันนะครับแล้วก็เหยื่อของเรานั่นก็คือเหยื่อข้าวโพดกับเหยื่อมันสำปะหลังนะครับผมท่านผู้ชมไปครับเดี๋ยวไอ้เก่งจะไป ใส่ ไปดูหมายมันเนาะหรือว่าไปดูหอยมันนะครับผมว่ามันจะมีที่เราใส่กันนะครับไปครับท่านผู้ชมไปครับมาตามมาเร็วมา ไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว ใส่ไว้แถวนี้สักหมายหนึ่งนะครับผม มันก็พอ จะมีหมายอยู่ครับ มีรอยมาอยู่ครับผม เห็นรอยมันเดินแถวๆนี้นะครับ เขาก็จะใส่ไว้แถวนี้ครับผม เหยื่อครับวันนี้ก็เหมือนเคยครับท่านผู้ชม ข้าวโพดนะครับผมสลับกับไอ้ มันสำปะหลังเนาะ สลับไปครับ แต่ทั้งสองเหยื่อนี่ชนิดนี้ ไอ้เก่ง คลุกด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่นะครับท่านผู้ชม มันมานะจ๊ะมันมานะจ๊ะ โอเคครับผม ไปหมายต่อไปเลย เรียบร้อย โอ้ย พี่เก่งไม่แน่ใจว่ามันจะ เดินมาตามข้างลำเหมืองกันนะครับผมเพราะว่า ถ้าที่เก่งสังเกตดูด้านในหนทางเตียวด้านในฮะมันเจาะเป็นโพรงเข้าไปนะครับท่านผู้ชม เพื่อที่จะเดิน ผ่านลำข้างลำเหมืองไปนะครับผมจะมี อ่ามันเอาหอยขึ้นมากินครับท่านผู้ชม มีหอยฮะหอยที่มันตายแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะวาง ไว้ข้างๆนี้สัก ตัวนึงนะครับผม ด้วยเหยื่อของเรานั่นก็คือเหยื่อข้าวโพดครับท่านผู้ชม นี่ครับผม วางไปเลย มันๆนะกลับนะ ระวังเพียน้ำหน่อยครับผม อ่า โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยครับ ไปครับผม คำเดียวหลังจากที่ไอ้เก่งใส่หลังนี้เสร็จนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเก่งขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วหาความมายามด้วยกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับผม เพราะว่าถ้าถ่ายให้ท่านผู้ชมชมทุกหลังมันก็จะจ้านะครับผม ไอ้เก่งก็เลยว่าเดี๋ยวจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกหมายหนึ่งนะครับผมคือหมายนี้นะฮะหมายที่สามของเรานะครับผมแล้ววันพรุ่งนี้เรามายามด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ปักไม้เข้าไปครับปึก เปลี่ยนหมายใหม่ครับท่านผู้ชม โอเคครับผม ไปครับท่านผู้ชมไว้วันพรุ่งนี้เช้าเรามาใจหรือว่าเราจะมายามด้วยกันนะครับไปครับท่านผู้ชมไปครับ อืดจุ๊บ สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช้านี้นะครับผมเราจะมาใจกับดักของเรานะครับผมเจ๊เก่งใส่ไว้ ริมเหมืองนี่นะครับผม นี่ข้างล่างนี่นะครับไปครับท่านผู้ชม เออไอ้เก่งหัน ไก่ตายในน้ำครับท่านผู้ชมริมเหมืองที่เราใส่หนูนะฮะไปครับเดี๋ยวเราไปใจหนูเขาก่อนนะครับผม หลังแรกอยู่แถวนี้ใช่ไหมเอ่ย ของเราเป็นไงบ้างจ้า โอ้หลังแรกนี่ครับท่านผู้ชม ดักปิ้งครับท่านผู้ชมนี่ไม่ใช่หลังแรกนะครับเดี๋ยวไอ้เก่ง ผิดครับเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เก่งไปดูใหม่เดี๋ยวเก่งขออนุญาตกู้นะครับผม หลังนี้ไม่ติดนะครับ ขออนุญาตกู้ก่อนนะครับ ไอ้ชะโอ้เหยื่อลอยไปแล้ว หลังสอง หลังสองตรงนี้ ก็เงียบครับท่านผู้ชม <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหลังจากที่หมานมาหลายวัน วันนี้จะเป็นยังไงเนี่ย อ่ะดิดหนึ่งสองปรับเข้าให้ เก็บเหยื่อกันนะครับผมเพราะว่าเหยื่อของเรา ยังใช้ได้อยู่ อุยชา ไปครับผม ไปหลังต่อไปเลย อยู่ตรงไหน ไปตามไป ไปเออดูไก่นะครับท่านผู้ชม สวนเปิ้ลมีข้างๆนี่นะครับผมเพราะว่า อ่ามันเป็นสวนที่เปิ้ลมาอยู่แต่ปลูกบ้านอยู่นะครับ เพราะ มีไหนหมด ปื๊ด อ้าว เมื่อวานใส่หลัง ไหนไว้บ้างนี่ เอ้า ลืมกับดักตัวเก่าหรือนี่ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว หลังนี้ไอ้เก่งใส่ไว้ตรงนี้ แล้ว ไม้อยู่ตรงนี้ อ้าวหนูอยู่ตรงนี้ เออตาม โอ้ยยังมาตายนะครับผมตาม โหนี่ครับนี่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 ตาม โอ้ นี่ครับนี่นี่นี่ตาม โอ้ได้แล้วครับโดนตัวแล้วครับโดนตัวแล้วครับผม เดี๋ยวเก่งขออนุญาตปิดชีพกันก่อนนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ไอ้เก่งปิดชีพ เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับ มาเป็นวิธีการเสาะหากินของ อ่าชาวชนบทเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปครับท่านผู้ชมไปหลังต่อไปแล้วครับผม ใส่ไว้ตรงนี้อีกหลังหนึ่ง โอ้ท่านผู้ชมหลังนี้ลั่นครับผม แต่ไม่ติดครับ โอ้นี่ครับ มันลั่นนะครับท่านผู้ชม แต่ไม่ติดครับผม โอ้ปากมันง้างไม่รู้นะ แต่ว่าก็ไปซ่อมใหม่นะครับผม นะครับขออนุญาต กู้ก่อน เอาแล้ว หลังนี้ ลักถอนอยู่ข้างบนนี่ครับ แต่ เหยื่อหมดครับท่านผู้ชม สงสัยแท้ได้มาล้างล้างใหม่ครับผม นี่ โอ้ยเก่งใส่มินตัวนี้มันมันคงขยับเข้าครับท่านผู้ชมดูฮะ นี่นะครับผมมาทำให้ อ่ากลไกมันลั่นนะครับผม ไปครับ ไปตาม เหลืออีกสี่หลังครับ <laughs> ลืมลืม อยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้มีรอยแทะครับท่านผู้ชมแต่บนล่อนครับดูรอยแทะขาวๆนะฮะ มันคงจะมากินมาน่ามาได้นะครับผมเลยเก่งขออนุญาตกู้ก่อนนะครับ อืม อันนี้มีรอยแทะครับ เดี๋ยวเก่งให้ท่านผู้ชมชมนะครับผม ดูฮะ มีรอยแทะมันนะครับแน่เป็นหนูน้อยหรือเปล่าเอ่ย แหมแทะดีเหลือเกิน กู้ครับผม ปาบ นี่ครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นขาวๆนี่คือเป็นหมอกนะครับท่านผู้ชม อ่าเข้าสู่หน้าหนาวอีกรอบนึงแล้วครับผม <laughs> หลังจากที่ฝนตกมาหลายวันนะครับ นี่ครับผม ไปครับ หมายต่อไปเลย นี่กี่หมายเนี่ยสามหมายเหรอ เฮ้ย ใส่ตรงริมเหมืองนี่ก็ได้กินอยู่นะมันก็ได้ตัวอยู่นะ โห แล้วมีไหนเอ่ย หมายของเรา ปึ๊บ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  เหลืออีกสามหลังครับโห จะไปบอกว่าลืมเด้อ ลืมเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนี่ยดำ โอ้ท่านผู้ชม อ้าว หมายนี้ลั่นอีกแล้ว ลั่นแต่ปฏิเห็นแล้ว อ้าว อีกแล้ว น้องเล็กของเราหลังจากที่เมื่อวานหมาน วันนี้ไม่ติดครับผม โอ้นะ ลั่นมาได้ครับผม เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน เอา อย่างใดนะ ลั่นมาได้บ่ได้ ลั่นบ่ได้บ่ได้ อ้าวไอ้นี้บ่ลั่นเลย ไว้ตรง ปากรูไม่ลั่นเลยครับผมเดี๋ยวเก่งขอนี้ดักก่อนนะครับ สงสัยถ้าได้เปลี่ยนเหยื่อชุดใหม่แล้วท่านผู้ชม มันมีรอยแทะฮะแทะด้านนอกนะครับผม อ๋อหอยครับท่านผู้ชมดูมีคราบหอยอยู่นะครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม ตึงตึง สรุปผลงานนิดนึงนะครับท่านผู้ชมสรุปคือ เช้านี้เราได้มาหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม อ่าตัวก็ใหญ่พอได้อยู่ครับผมประมาณสัก ขีดสองขีดอยู่ฮะ ก็หนักอยู่นะครับผม ด้วยหมายของเรานั้นไอ้ ไอ้กับดักของเรานะครับผมกับดักเก้าตัวนะครับผม อ่าบางท่านอาจจะบอกว่าไอ้เก่งหากินประมาณนะครับแต่ถ้าเท่ามาถ้ามาเฉลี่ยดูกับไอ้กับดักนะครับผมกับดักเก้าตัวแล้วได้วันหนึ่งสองตัวสามตัว ตวงมันก็โอเคอยู่นะครับผม ก็เป็นการหากินแบบธรรมชาตินะครับผมเราไม่ได้ลวงตาอ่า เอฟ ซี เนาะว่า เอ่อเปิ้นก็มีวิธีลวงตาของเปิ้นเนาะที่ทำให้มันน่าตื่นเต้นนะครับผม <laughs> แต่เก่งนั้น อิงตามหลักธรรมชาติครับผมถ้าได้ก็คือได้ครับถ้าไม่ได้ก็คือบ่มีคลิปลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ ดูหมอกด้านหลังไอ้เก่งฮะ นี่ครับผม ที่ด้านหลังที่เป็นขาวๆนี่คือหมอกนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ไอ้เก่งขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าเราก็จะไปใส่หนูเหมือนเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้เป็น ฤดูกาลของการล่าหนูนะครับท่านผู้ชมเนาะไอ้เก่งผมว่าถ้าไปใส่เบ็ดหรือว่าไปตกปลาไหลอย่างมันจะกินก็นะครับผมท่านผู้ชมโอเคครับเอาเป็นว่าคลิปหน้าไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมทำอย่างกันนั้นรอติดตามชมนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปครับเก้าตัวแตกหนึ่งครับผมตัวใหญ่พอใช้ได้อยู่ครับไปครับกลับบ้านครับผม ไปตามกลับบ้านไปลูกเว้ย หนาวเว้ยเย็นเย็นเว้ย เย็นเย็นเว้ย ไป กลับบ้าน ไปกลับบ้านเรา ไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม